สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะนี่คือข้อความจากเจ้าเกณฑ์ชะตาเทวดาประจำตัวคุณนั่นเองนะคะณค่ำคืนนี้ท่านอยากจะมาสื่อสารกับคุณท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณคะมาค่ะสิ่งที่คุณจะต้องรับรู้จากนะคะเทวดาและเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวคุณที่ท่านอยากจะมาสื่อสารกับคุณเหตุการณ์นี้นะคะท่านอยากบอกอะไรกับคุณคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเตรียมรับความสำเร็จความยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณได้เลยค่ะนี่คือหนึ่งดาบไม่มีอะไรจะดีเท่าหนึ่งดาบอีกแล้วนั่นเองนะคะ ความสำเร็จที่คุณปรารถนาความสำเร็จที่คุณต้องการนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของคุณคุณมีความพยายามมากแค่ไหนนะคะเมื่อคุณอยากมีแสงเมื่อคุณอยากให้คนชมคุณก็ต้องทำให้สิ่งที่คุณทำอยู่ลงมือทำอยู่ให้เห็นผลนั่นเองค่ะแล้วนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาชมชื่นชมคุณนะคะท่านมาชื่นชมคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้คือเทวดาประจำตัวคุณและเจ้าเกณฑ์ชะตาท่านอยู่ข้างๆคุณเสมอพร้อมที่จะ support คุณทุกช่วงเวลาคุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งคุณมีความทะเยอทะยานนะคะแล้วคุณก็เป็นนักสู้ตั้งแต่เด็กแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายให้คุณรับรู้ไว้ว่าตอนนี้เวลานี้ท่านอยู่กับคุณและจะอยู่กับคุณตลอดไปจวบจนคุณไม่มีลมหายใจนั่นเองนะคะและนี่คือความสำเร็จสิ่งที่คุณอยากจะได้มาท่านบอกว่าไม่เกิน1วันหรือ1เดือนนั่นเองนะคะสิ่งนี้ค่ำคืนนี้ความสำเร็จโอกาสใหม่ๆที่คุณปรารถนาคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะและค่ำคืนนี้สิ่งที่ท่านอยากจะมาเอ่ยกับคุณท่านอยากจะมาบอกคุณให้คุณรับรู้เรื่องอะไรอีกค่ะในสิ่งที่ท่านอยากจะบอกและให้คุณเตรียมตัวตั้งรับหรืออะไรก็บอกมาเลยนั่นเองค่ะ บางสิ่งบางอย่างท่านบอกว่า Knight of นะคะ Knight of Wands 9ไม้เท้าบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องยึดติดนะคะเพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอย่ายึดติดสมมุติว่าคุณทำงานอยู่งานมันหนักคุณกลัวว่าถ้าคุณออกไปจะไม่มีงานทำหรืออะไรตอนนี้ท่านบอกว่าคุณมีศักยภาพมากพอถ้าคุณคิดว่าตรงนี้มันไม่เหมาะสมกับคุณที่ตรงอื่นอาจจะเหมาะสมกับคุณมากกว่าก็ได้ถ้าคุณเป็นพนักงานหรืออะไรก็ตามจงหาไอเดียใหม่ๆสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองเพราะ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพมากพอนั่นเองนะคะ นี่คือ Knight of Wands ถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหา หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงาน มันทำให้คุณอ่อมคุณยมท้อนะคะ ท้อจนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากปิดกิจการจังเลย ให้มองหาโอกาสตรงนั้นก่อนนะคะ เมื่อคุณมองหาโอกาสคุณเห็นปัญหาตรงนั้นแล้ว จงเอาปัญหานั้นล่ะค่ะมาเป็นคำตอบ มาเขียนช้อยว่าคุณจะทำยังไงให้แก้ไขปัญหาในจุดๆนี้ได้ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อยอ่อมยมกับเรื่องภาวะงานของคุณอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวท่านจะชี้ทางออกให้กับคุณนั่นเองนะคะ แค่คุณอย่ายึดติดนะคะ อย่ายึดติดกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ อย่ายึดติดหัวโขนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ความหวังครั้งใหม่ดีเสมอ น้ำบ่อใหม่ดีกว่าน้ำบ่อเก่าเสมอ เมื่อคุณหาโอกาสให้ตัวเอง ท้องฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะชี้ช่องทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ให้กับคุณ เพราะว่านี่คือความสำเร็จ คุณเกิดมาเพื่อเป็นคนสำเร็จ ไม่ใช่เป็นคนที่ล้มเหลว จำไว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเจ้าเกณฑ์ชะตาส่งมาบอกคุณว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นคนสำเร็จ ไม่ใช่คนล้มเหลว คุณเกิดมาเพื่อเป็น number one คุณเกิดมาเพื่อนะคะ ได้ศึกษาข้อมูลต่างๆ ให้โลกได้เห็นว่าตัวคุณหรือว่านะคะ องค์กรของคุณมีศักยภาพมากแค่ไหนนั่นเองนะคะ แล้วคือนี่คืออะไรคะ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ อัศวินคือหนทางทางด้านการเงินใหม่ๆนั่นสิคะนะคะ นี่ค่ะ โอกาสของคุณ คุณเห็นช่องทาง มองหาโอกาสช่องทางทางด้านการเงิน ให้กับองค์กรของคุณ ให้กับธุรกิจของคุณใหม่ๆนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณปรารถนาจะเปลี่ยนงานนะคะ คุณก็จะได้เปลี่ยนงาน แต่ถ้าคุณไม่ได้ปรารถนาจะเปลี่ยนงาน ความรู้สึกตอนนี้ คุณลองเปลี่ยนสถานที่หลับนอน หรือนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนที่นอนก็ได้ ก็ปรับจากนอนข้างซ้ายไปนอนข้างขวา จากนอนในห้องก็นอนโซฟา แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนี่ค่ะ Temperance โอกาสใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลง ต้อนรับพลังงานดีๆ เข้ามาในสู่ชีวิตคุณ ยิ่งวันนี้เป็นวันพระค่ำคืนดีๆ คุณลองนะคะ สวดมนต์สักครั้งหนึ่ง นั่งสมาธิสัก3นาที แล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนิมิตใหม่ๆ ให้กับคุณได้รับโอกาสดีๆ นั่นเองนะคะ Temperance ท่านบอกว่าคุณเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆได้เลยค่ะ โอกาสใหม่ๆกำลังมาถึงคุณแล้ว ไม่เกิน1วันนี้ อาจจะเป็นค่ำคืนนี้ คุณอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องบางเรื่อง หรือคุณอาจจะตัดสินใจอะไรได้ในค่ำคืนนี้ ในสิ่งที่ท่านมาสื่อกับคุณ และเป็นสื่อที่ดีแน่นอนค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณเตรียมตัวรับความสุขเลยค่ะ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต นับจากนี้คุณเตรียมตัวรับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความมั่งคั่งร่ำรวย คุณปรารถนาสิ่งใดเล่า นี่คือก้าวไม้เท้า สิ่งที่คุณเจอมาตนุภพตัวตนของคุณณตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นก้าวถ้วยก้าวแห่งความสุขก้าวแห่งชัยชนะก้าวแห่งแสงในตัวเอง เมื่อคุณรู้จักแสงหาแสงให้ตัวเอง เมื่อคุณหาโอกาสให้ตัวเอง นั่นแหละค่ะ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณ ท่านชี้ช่องทางว่าให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังจะได้รับสิ่งใด นั่นเองค่ะ นี่คือเก้าถ้วยนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับคือความสุขความปรารถนา องค์กรของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง แต่ถ้าคุณกำลังจะออกงาน คุณจะเมื่อคุณออกจากงานแล้ว คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีความสุขจังเลย นี่มันคือโอกาสของฉันใช่ไหม แล้วคุณก็มองหางานใหม่ๆ มองหาช่วงเวลาที่ดี เติมเต็มช่วงเวลาที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์กร นะคะ คุณคงล้มเลิกกิจการไม่ได้ คุณกำลังมองหาหนทางเพื่อที่จะให้นะคะ องค์กรของคุณนะคะ กลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง แล้วคุณลองทำนั่งสมาธิดูนะวันนี้ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะกลับไปเป็นคนที่มีความสุขจนคนอื่นเขาอิจฉานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก้าวไปข้างหน้าดีมากเลยค่ะ นี่คือ Knight of นะคะ Knight of Swords ตัวคุณเป็นดั่งแม่ทัพนะคะ แม่ทัพต้องกล้าทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนที่จะไปเป็นราชาถือดาบ ต้องเป็นแม่ทัพเสียก่อน เป็นหัวหน้า เป็นผู้ตัดสินใจ คุณนี่แหละคือหัวหน้า คุณนี่แหละคือผู้ที่ตัดสินใจในทุกเรื่องทุกราว แม้กระทั่งชีวิตของคุณเองนะคะ คุณเป็นผู้เลือก ขนาดคุณเลือกเกิดมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เลือกที่จะทำงานในองค์กรนั้น เลือกที่จะในทำงานในองค์กรนี้ คุณก็เป็นคนเลือกตั้งแต่แรกไม่ใช่หรอ เพราะฉะนั้นการก้าวออกไปสู่ข้างหน้าคือชัยชนะและความสำเร็จในตัวคุณนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความสำเร็จอยู่ข้างหน้าคุณ ท่านพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ สิ่งที่ท่านอยากจะมาบอกคุณต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The Hermit แล้วคุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ หรือไพ่สำรับนี้ก็คือเทวดาเจ้าเกณฑ์ชะตาของคุณที่มาบอกมาชี้ช่องทางให้กับคุณเป็นการตัดสินใจให้ทางเลือกสำหรับคุณว่าคุณเดินมาถูกทางแล้ว โอกาสใหม่ๆ เมื่อคุณเดินมาถูกทางให้คุณศึกษาช่องทางระหว่างทางหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วศึกษาให้เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าการงานอะไรก่อนจะออกมาหรือว่าก่อนจะเปลี่ยนแปลงธุรกิจการงาน ก็ศึกษาให้เชี่ยวชาญพร้อมกับลงมือทำไปด้วยนั่นเองนะคะ แม้มันจะเหนื่อยเหนื่อยตอนนี้แต่อีกไม่กี่ปีคุณคือเศรษฐีวันข้างหน้าคิดอย่างนี้นะคะ วันนี้คุณอาจจะมีเหงื่อ วันนี้คุณอาจจะทำงาน 24 ชั่วโมง อย่าลืมนะคะ อาทิตย์หนึ่งอีลอน มัสก์ทำงานตั้ง 480 ชั่วโมง นั่นแหละค่ะนะคะ ชีวิตของเขาถึงเขาบอกว่าเหนื่อยตอนนี้ แต่เขาสบายตอนหน้านั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ชีวิตคุณก็เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะทำตัวให้เป็นผู้กล้าเข้าไว้ ทำตัวให้เหมือนอะไรคะ เหมือนที่ตัวคุณเป็นเด็กที่อายุ 18 ที่มีความทะเยอทะยาน หรือว่าช่วงที่คุณนะคะ หัวเลี้ยวหัวต่อก็คือจบปริญญา คุณไปสมัครงาน คุณมีความกระตือรือร้น มีไฟ ตอนนั้นแหละค่ะ คิดเหมือนตัวเองอยู่ในอายุ 21 นี่แหละค่ะ ตอนจบปริญญา แล้วคุณจะมีแต่ความสุข แล้วสิ่งนั้นก็จะเข้ามาหาคุณความทะเยอทะยานยิ่งมีมาก ยิ่งดี นั่นเอง และก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับสิ่งใหม่ๆเสมอ นั่นเองนะคะ แม้ว่าใครจะยื่นความรู้อะไรให้คุณ คุณก็เริ่มศึกษาสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา อย่าคิดว่าตัวเองอายุเท่านั้น อย่าคิดว่าตัวเองอายุเท่านี้นะคะ เพราะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวคุณ คนข้างๆคุณนั่นแหละค่ะ แต่ท่านเป็นเทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณมาชี้ช่องทางให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ เขาเดินมาถูกทางหรือยังคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อย่าลืมนะคะ นับหนึ่งนับหนึ่งใหม่กี่ครั้ง คุณก็สำเร็จไม่ว่าตอนนี้ เพราะว่าคุณยังมีลมหายใจ แม้ว่าคุณจะนับหนึ่งใหม่ แต่นับหนึ่งของคุณจะเป็นนับหนึ่งแบบผู้เชี่ยวชาญ แบบคนเก่ง นี่คืออะไรคะ The Magician คุณจะกลัวอะไรคะ ในเมื่อคุณมีดินน้ำลมไฟอยู่ในตัวนะคะ The Magician คุณมีความสามารถหลากหลาย คุณมีทักษะที่หลากหลาย ศักยภาพของคุณไม่มีใครทำลายได้นั่นเองนะคะ จงออกมาให้โลกได้เห็นว่าคุณนี่แหละก็เป็นหนึ่งในโลก นั่นเองเป็นคนหนึ่งที่สามารถสร้างโลกนี้ได้ด้วยตัวคุณเองนั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านมาบอกคุณ แม้คุณจะอยู่ในดอย แม้คุณจะอยู่หุบเขา คุณก็สามารถโดดเด่นในช่วงจังหวะชีวิตของคุณได้ แค่คุณเลือกทางเดินให้ถูก แล้วท่านบอกว่าเดินเลยค่ะนะคะ ท่านเชื่อและท่านเชื่อมั่นศักยภาพของคุณ และท่านไม่ปล่อยให้คุณเป็นอะไรแน่นอนค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ เมื่อคุณเดินออกมา คุณได้เรียนรู้ศักยภาพของตัวเองแล้ว นับจากนี้หากคุณจะคิดจะทำอะไร คุณรีบทำ ความสุขแสงตะวันเปิดให้คุณแล้ว จักรวาลเปิดให้คุณแล้ว สิ่งที่เทวดาประจำตัวคุณหรือเจ้าเกณฑ์ชะตานะคะ คนที่เดินเส้นทางชี้ช่องทางว่าคุณไปทางไหน คุณต้องทำอะไร ท่านมาชี้ช่องทางให้กับคุณแล้ว นี่คือเดอะซันค่ะ ชีวิตของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความสุข คุณจะปลดล็อกได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ได้ทุกเรื่องทุกราว ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ เพราะท่านกำลังมาชี้ช่องทาง ทางออกให้กับคุณ แม้คุณเหลือเงินแค่5บาท ท่านก็จะ ท่านก็จะมอบช่องทางหาเงินให้กับคุณ แค่คุณลุกขึ้นยืนเท่านั้น อย่านั่ง นั่งได้แต่ให้ลุกขึ้นยืนให้ไว แล้วก้าวเดินไปข้างหน้าแบบผู้มีชัยชนะ แม้ตอนนี้คุณยังไม่เป็นผู้ชัยชนะก็ตามนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ดี ดี ดี เป็นการเริ่มต้นใหม่ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Knight of Wands ราชา เอ้ย โทษทีค่ะ อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้าหมายถึงว่าการเริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิต คุณจะได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เมื่อคุณเชื่อมั่นและศรัทธาในศักยภาพของตัวเอง ว่าคุณมีคุณค่า คุณทรงคุณค่ามากแค่ไหน เมื่อนั้นแหละค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเจ้าเกณฑ์ชะตาไม่ว่าโลกทั้งโลกก็จะหันส่องกล้องมาที่คุณ นี่คือ Knight of Wands นะคะ ธุรกิจการงานของคุณให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง สิ่งไหนที่คุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ ให้ลงมือทำ และนับจากนี้คุณคือผู้แข็งแกร่งที่สุด Knight of Wands ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณคือแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ คุณคือโจโฉนะคะ คุณคือจูโฉและจูม่งนะคะ โจโฉนี่โคตรเก่งเลยนะคะ ทั้งสติปัญญาถ้าเขาไม่เสียชีวิต ถ้าเขาไม่ตุยก่อนนะ เราบอกเลยโจโฉคือพระเอก <laughs> ถ้าเขาไม่ป่วยตายนะคะทุกคนนะคะ นี่แหละค่ะ ความสามารถของคุณศักยภาพของคุณ อย่าคิดอย่าด้อยค่าตัวเองนะคะ ตราบใดที่คุณยังด้อยค่าตัวเอง คนอื่นเขาก็ต้องด้อยค่าคุณ ตราบใดที่คุณชื่นชมตัวเอง คนอื่นเขาจะกลับหันมาชื่นชมในศักยภาพของคุณ แล้วเขาจะกลับมาถามคุณว่าทำไมคุณทำอะไรหรอ คุณไปทำอะไรมา ทำไมคุณรู้สึกยิ้มได้ทั้งที่คุณเจอปัญหาเรื่องราวมากมายขนาดนี้ แล้วคุณก็ค่อยๆอธิบายบอกเขาว่าอ๋อเราทำแบบนี้แบบนี้นะ นั่นแหละค่ะ เป็นเนื้อนาบุญ เหมือนคุณได้ไปปลดล็อกเขาอีกครั้งหนึ่ง นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เทวดาเจ้าเกณฑ์ชะตาตัวคุณส่งมาให้คุณ พลังเนื้อนาบุญของคุณ ถึงคุณถึงจะได้เจอคลิปนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้การงานของคุณไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบหนทางเส้นทางทางด้านการงานธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คุณได้หลุดพ้นจากก้าวไม้เท้า ก้าวไม้เท้าคือระวังเรื่องศึกนอกและศึกใน ถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์กรนะคะ มองทั้งข้างหน้า มองทั้งข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสใหม่ๆมาถึงคุณแล้วนี่คืออะไรคะ Page of Wands นะคะ ธุรกิจงานใหม่ๆ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ คุณเป็นคนที่ทรงคุณค่า คุณเป็นคนที่ทรงทุกคน ทุกคน The Chariot ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จง จงโฟกัสที่เป้าหมายนะคะ โฟกัสที่เป้าหมายระหว่างทางแม้จะเจอลมกระหน่ำนะหรืออะไรก็ตามให้โฟกัสที่เป้าหมายว่าอีก 5 ปีข้างหน้า อีก 3 ปีข้างหน้า คุณจะเป็นคนแบบไหน เพราะสมัยนี้อย่าลืมนะคะ ธุรกิจสมัยนี้แม้คนเปิด 20 ปีเขาก็ล้มละลายได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ โอกาสของคุณได้รับรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง เชนตัวเองใหม่ ลุกขึ้นมาทำอะไรก็ได้นะคะ ให้ตัวเองมีศักยภาพมากพอนั่นเอง เราเชื่อว่าหลายๆคนมีศักยภาพมากพอนะคะ และนี่คือเป้าหมายของคุณ ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะได้รับโอกาสนี้ เพราะนี่คือเจ้าเกณฑ์ชะตาเทวดาของคุณมาบอกคุณณช่วงเวลานี้นั่นเองค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรือทำงาน คุณก็มีโอกาสสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นประกอบธุรกิจอะไร ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย แล้วศักยภาพของคุณจะนำพาเงินทองมาสู่คุณ นี่คือเงินทองนะคะ เงินทอง เงินที่หลั่งไหลมาจากการทำงาน มาจากศักยภาพของคุณ คุณตั้งราคา คุณตั้ง asset คุณตั้งตัวคุณเองไว้ที่ราคาเท่าไหร่ สำหรับแม่หมอตั้งราคาตัวเองแบบ infinity ไม่มีนะคะ ราคาไหนจะเปรียบเทียบกับมูลค่าของแม่หมอได้นั่นเองนะคะ แล้วคุณล่ะให้มูลค่า asset ตัวเองเป็นแบบไหนนะคะ เราเกิดมาในโลกนี้ เรามีศักยภาพมากพอให้ value กับตัวเองเยอะๆนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นอย่างไรก็ตาม ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในศักยภาพของตัวเอง แล้วศักยภาพนั้นแล้วให้คุณลงมือทำ เห็นไหมคะ การที่คุณลงมือทำ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ลงมือตอนนี้ แล้วอีกไม่นาน คุณจะได้ 9 เหรียญ จากการ 8 เหรียญ คุณจะได้เป็นเจ้าสัวคือ 9 เหรียญ จาก 9 เหรียญจะกลายเป็น 10 เหรียญ 10 เหรียญคืออะไรคะ 10 เหรียญคือมหาเศรษฐีที่อาณาจักรมีอาณาจักรของตัวเอง 9 เหรียญจะเป็นแค่เจ้าสัว 10 เหรียญคืออภิมหาเศรษฐีแบบบิลเกตนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นี่แหละค่ะ เหนื่อยตอนนี้มีเงินใช้แต่ยังเหนื่อยอยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ครอบครัวคุณมีความสุขก็พอแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่แหละค่ะ ความพยายามของคุณเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าประจำตัวคุณมาบอกให้คุณได้รับรู้แล้วว่าถึงเวลาที่คุณจะเป็นตัวของตัวเองแล้ว คุณได้รับความยุติธรรมทุกเรื่องราวให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ท่านพร้อมที่จะอยู่ข้างคุณเสมอ เมื่อคุณไม่มีใคร safe zone ที่ดีที่สุดคืออยู่กับตัวเอง แต่ถ้า safe zone ที่ดีที่สุดคือครอบครัวสถาบันครอบครัวถ้าคุณไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีแม่แล้ว ก็คือครอบครัวพี่น้องของคุณคือ safe zone ที่ดีที่สุด อย่าคิดว่าเขาช่วยคุณไม่ได้ บางครั้งมันก็เหมือนเส้นผมบางภูเขา เขาอาจจะไม่สามารถช่วยคุณในด้านการเงิน แต่พลังใจเป็นพลังใจที่สำคัญและมีคุณค่ามหาศาลสำหรับคุณนั่นเอง เพราะเราเคยเจอมาแล้ว และนี่คือจัติคุณจะได้รับความยุติธรรม แค่คุณเชื่อมั่นและศรัทธา แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่สามารถมีใครได้นะคะ ก็ขอให้รู้ไว้ว่ายังมีแม่หมอคนหนึ่งและเงาในกระจกของคุณคอย support เป็นกำลังใจให้กับคุณอยู่ณขนาดนี้ตอนนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง Queen of Cup นี่คือบารมีของคุณ คุณเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้แล้ว ครอบครัวของคุณก็จะมีความสุขนะคะ สุขเหลือๆ สุขล้นๆ คุณเป็นผู้ให้ วาสนาของคนที่เป็นผู้ให้เสมอ ย่อมจะได้รับความสุขกลับมามากกว่าคนอื่นหลายเท่า คุณสังเกตไหมคะ เมื่อคุณให้ไป คุณไม่เคยจมหรอกค่ะ แม้คุณจะเคยจมหรืออะไรก็ตาม เพราะว่าวาสนาของคุณการที่คุณเป็นผู้ให้คนอื่นเสมอ เมื่อคุณ ตกในช่วงเวลาจังหวะชีวิต ดวงชะตาตกหรืออะไรก็ตาม ชีวิตคุณไม่ถึงกับตกนั่นเองนะคะ และนี่คืออะไรคะ ราชินีถือถ้วย ราชินีที่มีพรสวรรค์ ราชินีที่มีความสง่างามในตัวเองนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณมีความสง่างามในตัวเอง คุณพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วลุกขึ้นสู้ค่ะนะคะ คุณเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีศักยภาพมากพอนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณต้องการเงินใช่ไหม คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ ว่าคุณจะไม่มีเงิน นับจากนี้การเงินของคุณ คุณจะได้รับความยุติธรรม ถ้าใครมีคดีความ เรื่องคดีความหรืออะไรก็ตามแต่คุณจะได้รับเงินจากคดีความคุณเห็นไหมคะ นี่คือ6เหรียญแล้วนี่คือความยุติธรรมนะคะ6เหรียญคือคุณจะได้รับการ support แต่เราเชื่อว่าคุณมีเงินค่ะเพราะ อะไรคะ เพราะมันขึ้น8เหรียญก่อนนั่นเองนะคะ แต่ถ้าทางบ้านมาขอยืมเงินคุณ หรือใครมาขอยืมเงินคุณ ก็ขอให้คุณคิดไถ่ทวนให้ดีก่อน เพราะว่าการเงินไม่เข้าใครออกใครนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ The Tower นะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้วค่ะ จบแล้วไง The Tower แล้วไง เมื่อเขารู้ว่า The Tower บางคนได้ออกจากงาน หรือธุรกิจมีปัญหาลุกขึ้นให้เร็ว นั่งแล้วลุกขึ้นให้เร็ว ล้มแล้วลุกขึ้นให้เร็ว เพราะหลายๆคนเขาก็ล้มเหมือนกัน นั่นเองนะคะ แล้วหาหนทางให้ตัวเองมีความสุข แต่คุณลุกขึ้นเร็วแน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้เจ้าเกณฑ์เทวดา ประจำตัวของคุณหรือเทวดานางฟ้าประจำตัวคุณเข้ามาอยู่กับคุณแล้ว คุณไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าวันไหนคุณรู้สึกอ่อม คุณรู้สึกยม คุณรู้สึกท้อแท้หมดหวัง สิ้นหวัง ให้คุณนั่งอยู่ห้องพระนะคะ หรือว่าคุณอยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วนั่งสงบนิ่งๆ แล้วระลึกถึงคุณความดีของคุณ นึกถึงช่วงเวลาที่คุณมีความสุขที่สุดในโลก แล้วสิ่งนั้นจะมาปรากฏ แล้วนึกถึงแต่ความโชคดี ความโชคดีก็จะมาหาคุณแล้วคุณจะปิ๊งแบบไอเดียเจ๋งๆขึ้นมา นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วไงนะคะ The Tower แล้วไง นี่คือ The Star นะคะ โอกาสใหม่ชีวิตใหม่ธุรกิจคุณจะได้จับธุรกิจใหม่ โอกาสใหม่ๆ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะสวย คุณจะมีออร่า ที่จริงคุณสวยคุณมีออร่าอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่บางครั้งบางคราวนะคะ เมื่อคุณหาทางออกไม่เจอนะคะ ไม่มีใครชี้ช่องทางหาคุณ บุญวาสนาจังหวะชีวิต เทวดาเจ้าเกณฑ์ชะตาไม่สามารถมาชี้ช่องทางให้กับคุณได้ นับจากนี้คุณจะหาทางออกให้กับตัวเองได้ จำไว้นะคะ ไม่มีใครนะคะ ช่วยคุณลุกขึ้นได้ นอกจากคุณจะลุกขึ้นด้วยตัวและความสามารถของตัวคุณเองนั่นเองค่ะ แล้วนี่คือ The Star ชีวิตใหม่ The Tower แล้วไง The Tower เรารู้แล้วนะคะ เรารู้แล้วเราก็ลุกขึ้นก่อนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนข้างๆคุณเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบกับคุณให้คุณถ่ายทอดบอกว่าให้ลุกขึ้นสู้แบบนี้แบบนี้นะ นั่นแหละค่ะ พลังบุญพลังงานของคุณจะเปี่ยมล้น แล้วจะส่งให้คุณมีแต่ความสุขมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตและครอบครัวของคุณช่วยเหลือเขา แม้ว่าเราจะช่วยเหลือการงานไม่ได้ แต่ล่าเราก็ช่วยเหลือพลังงานพลังใจให้ส่งต่อให้เขานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้ว สาธุ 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 เราบอกแล้วใช่ไหมว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ดี เพราะถึงเวลาที่เจ้าเกณฑ์ชะตานะคะ แล้วเทวดาตัวคุณกำลังจะส่งผลให้คุณ The Tower แล้วไงนะคะ มีปัญหามากมายแล้วไง แล้วคุณก็จะได้มีเงินนะสิคะ จาก8เหรียญก้าวสู่เจ้าสัวอนาคตอยู่ข้างหน้า โฟกัสที่ความรวย โฟกัสแห่งความโชคดี ถ้าคุณอยากมีเงินไหลเข้า คุณจะมีเงินไหลเข้า คุณจะขายที่ทาง คุณจะได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ หรืออะไรความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น The Tower มาเพื่อเปลี่ยนแปลงให้คุณเป็นบุคคลที่ดีที่สุด เป็นบุคคลที่มั่งคั่ง ร่ำรวยมากกว่าเดิม ตอนนี้คุณอาจจะรวยแล้ว แต่นะคะธุรกิจกิจการของคุณอาจจะมีปัญหา หรือว่าสถานะการเงินคุณอาจจะมีปัญหา แต่อีกไม่นานนะคะ ถ้าคุณทำแบบนี้หมอบอกนะคะ เชื่อมั่นและศรัทธาในศักยภาพของคุณ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นี่คือ9เหรียญนะคะ คุณขายที่ขายทาง ขายอะไรก็ได้ค่ะนะคะ ขายสินค้าออนไลน์ก็ได้ เป็นนายหน้าประกันก็ได้ นั่นเองนะคะ นี่คือคุณจะได้เงิน 9 เหรียญ คือความสุข สุขทั้งครอบครัวไม่ใช่สุขแค่คุณนะคะ มีเงินหลั่งไหลเข้ามา เงินไหล ช่ำๆสิคะ เราบอกแล้วไงเมื่อ 8 เหรียญมา 9 เหรียญก็ต้องมา แล้ว 10 เหรียญก็ต้องมา นี่คือเนื้อนาบุญของคุณที่เทวดานะคะ ประจำตัวคุณเจ้าเกณฑ์ชะตา ชี้ช่องทางให้คุณ คุณไม่มีทางจน คุณไม่มีทางอ่อม แน่นอนถ้าคุณได้เจอคลิปแม่หมอ เพราะแม่หมอจะส่งพลังงานบวกๆ energy บวกๆ ให้กับทุกคนทุกช่วงเวลา แล้วก็ให้ข้อคิดทุกคน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่หมอเจอมา แม่หมออยากจะถ่ายทอดให้กับทุกคนได้รู้ว่าทุกคนสามารถเป็นหนึ่งได้ นั่นเองแค่บอกว่าตัวเองเป็นที่หนึ่งก็พอแล้ว นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 Oh my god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  สาธุ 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 ทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความเพียรพยายามของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับจิตใจของคุณ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย ศึกษาหาความรู้ คุณเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้แล้วก็ลงมือทำ นี่คือ King of Swords คุณเห็นไหมคะ นี่คืออะไรคะ ที่เราบอกตั้งแต่แรก เหมือนแม่ทัพ แม่ทัพเขาจะศึกษาหาข้อมูล หาลู่ทางแผนที่ต่างๆ โอกาสให้กับตัวเองเสมอ นักธุรกิจใหญ่ๆ เขาจะเป็น คิงถือดาบเสมอ เพราะว่าอะไรคะ จะได้รู้เหลี่ยมคน คิงถือดาบคือผู้มากบารมี และเชี่ยวชาญทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมีความกล้าหาญอยู่ในตัว นั่นเองนะคะ มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัว แล้วก็นะคะ นี่ค่ะ Queen of Cup มีทั้งพระเดช มีทั้งพระคุณ ใครมาแบบไหน ที่จริงคุณเป็นคนอ่อนโยนนะคะ แต่ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คนเป็นคนเข้มแข็ง ภายนอกภายในนับจากนี้คุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น นั่นเองนะคะ นี่คือ Queen of Cup Queen ที่มีความน่ารักสดใสอยู่ในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ดูยังไงก็ไม่เบื่อ ดูยังไงก็สวยสมวัยของคุณ นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณ สิ่งที่คุณศึกษาเชี่ยวชาญนะคะ ศึกษาหาความรู้ และคุณได้ลงมือทำออกมาสู่โลกใบใหม่ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณ ส่งมาให้คุณ ปีนี้เป็นปีของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือธุรกิจการงานใหม่ๆของคุณ สิ่งที่คุณเดินทางมา มันเดินทางถูกแล้วนั่นเองนะคะ ขอใบสุดท้ายค่ะ ลุ้นนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มหาเศรษฐีไม่ใช่แค่เจ้าสัว แต่จะคืออภิมหาเศรษฐี นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Emperor ความมานะบากบั่นพยายามของคุณ ความสู้ของคุณ เหนื่อยตอนนี้ แต่คุณได้นั่งบัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ ไม่มีใครได้นั่งบัลลังก์เท่า The Emperor เพราะครอบคลุมทั่วอาณาจักร คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนาธุรกิจของคุณ สิ่งที่คุณวางแผนไว้ณตอนนี้ นะคะ คุณได้ลงมือทำเรียบร้อยแล้ว ปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณได้แก้ไขทีละจุดทีละจุดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือความสุขของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ สามีของคุณนะคะ จะนำพาโชคลาภหรือจะนำพาธุรกิจของคุณก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าคุณไม่มีสามีหรือว่าอะไรก็ตามคุณเป็นหัวหน้าของงานแล้วนะคะ รับรองหรือว่าลูกคุณจะนำพาโอกาสดีๆนำพา ธุรกิจการงานของคุณก้าวไปสู่โลกใบใหม่ โลกแห่งนะคะ ออนไลน์ก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะนี่คือการเดินทางไกล การเดินทางไปต่างประเทศ เป็นเจ้าของธุรกิจของต่างประเทศก็ได้ บางคนทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วก็ได้นั่นเองนะคะ ธุรกิจของคุณจะเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศด้วยซ้ำ เพราะมันขึ้น The Emperor นั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจ ตอนนี้คุณอาจจะเป็นแล้วหรือว่ายังไม่เป็นนะคะ หรืออะไรก็ตาม นับจากนี้นี่คือโอกาสดีๆที่เทวดาประจำตัวคุณนะคะ สิ่งใดที่คุณปรารถนาความสุขคุณเตรียมตัวเปลี่ยนแปลง บางคนได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ ชีวิตคุณไม่มีทางขาดแคลนค่ะ เพราะไม่มี5เหรียญแน่นอน ถึงเกิด The Tower The Tower แล้วไง คุณลุกขึ้นมาเร็ว นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เทวดาเจ้าเกณฑ์ชะตาส่งมาให้คุณความสุขเหลือๆ ความสุขล้นๆ นั่นเอง นะคะ นี่ค่ะนะคะ The Tower แล้วไง ฉันเป็น The Emperor ฉันยิ่งใหญ่กว่า The Tower นั่นเองนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่คุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ เป้าหมายอยู่ข้างหน้าไม่ใช่อยู่วันนี้และพรุ่งนี้ แต่เป็นอีก1ปี2ปีข้างหน้า นั่นเอง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ